สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักนะคะ ในช่อง Kulyada Love เจ็ดแปดเก้า นะคะ วันนี้หน่อยมีหัวข้อแล้วค่ะ หัวข้อในวันนี้เลยก็คือ ลักษณะพลังงานของคนที่จะเข้ามาทลายนะคะ กำแพงหัวใจที่ ที่เย็นยะเยือกของคุณนะคะ หัวใจที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง <laughs> อาจจะเป็นคนที่ อ่าชินชากับความรักมานาน ห่างหายมานาน ผิดหวังเสียใจมาก่อนนะคะ สถานะตอนนี้ก็คือยังคงครองตัวเป็นโสดอยู่นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เปิดใจยากอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ แล้วค่อยไปดูกันว่าพลังงานของคนที่จะเข้ามาทลายกำแพงหัวใจของคุณเนี่ย พลังงานของคนคนนี้เขาเป็นคนอย่างไร แล้วก็จะได้พบเจอกันอย่างไรประมาณไหน โอเค อาจจะเป็นพลังงานที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ต้องดูกันก่อนนะคะ ก็ดูกันไป เป็นให้ไพ่บอกเล่าเป็นฟังเป็นนิทานกันไปก็ได้นะคะ เพื่อความสุขเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็อะไรที่ดีก็น้อมรับไว้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการสื่อสารองค์รวมนะคะ อืม ออกมากี่ใบใบเกินสามหน่อยไม่เอานะ ออกมาสี่ใบไม่เอาค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าหล่นออกมาถ้าเกินสามใบจะไม่ค่อยเอาค่ะ อืม พลังงานของคนที่จะเข้ามาทลายกำแพงนะคะ น้ำแข็งของคุณ เดี๋ยวดูพลังงานตัวตนของคุณก่อน โอ้โห พลังงานตัวตนของคุณค่ะ เออ มีความนิ่ง มีความสงบนะคะ เป็นคนอ่อนไหวนะ จริงๆเป็นคนอ่อนไหวนะคะ เออ เป็นคนอ่อนไหว แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เคย อ่า หมด หมด passion โอ้โห มีการ judgment เปลี่ยนถ่าย เห็นไหม พลังงานของคุณนะ หน่อยบอกเอาไว้เลยว่าตัวตนของคุณเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ เป็นคนที่ถ้ามีความรัก ถ้าได้รักใครอ่ะ จะบอกเอาไว้เลยว่าเป็นคนที่โรแมนติก เป็นคนที่เข้าใจหัวอก เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นๆ ใจดี ใจเย็น อ่อนไหว ชอบช่วยเหลือนะคะ บางคนเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเซนส์สัญชาตญาณในตัวเอง แต่หน่อยมีความรู้สึกว่ามันมี judgment มันคือการ เอ่อ มันคือการหลุดพ้นน่ะ มันคือการได้รู้ มันคือการตาสว่างจากอะไรบางอย่าง ซึ่งไพ่ที่ติดกันก็คือห้าเหรียญ หน่อยมีความรู้สึกว่าพลังงานของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้น่ะ หน่อยว่าคุณอาจจะอยู่ในจุดที่ณเวลาเนี้ยกลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง ราชินีถือถ้วยคือคนที่สามารถเติมเต็มความรู้สึกของตัวเองได้แล้วนะคะ เติมเต็มให้กับตัวเองได้แล้ว จนรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ขาด แต่ถามว่ามีความมามีอารมณ์อ่อนไหวไหม มีเหงาไหม มีค่ะ นะคะ ยิ่งตอนอยู่คนเดียว ยิ่งตอนแบบนะคะ ดู คนเขารักกันหรือช่วงเวลาเหงาๆหรือช่วงเขาเรียกว่าอะไรอะช่วงเวลาที่อยู่คนเดียวช่วงเวลาปลีกวิเวกนะคะตอนกลางคืนฤดูหนาวฝนตกอะไรอย่างเงี้ยหรือนั่งมองพระจันทร์หรือไปเที่ยวไหนอย่างเงี้ยบางทีคุณคุณอาจจะไปคนเดียวก็จริงนะแต่คุณจะรู้สึกเหงาแล้วแต่ว่าคุณจะรู้สึกเหงาเหมือนกับทำอะไรคนเดียวได้แหละแต่บางทีอ่ะมันรู้สึกเหมือนกับแบบถ้ามีใครสักคนคงจะดีอ่าในความรู้สึกลึกๆนะแต่ถามว่าณเวลาเนี้ย ขนขวายไหมไม่ค่ะไม่ได้ขนขวายหน่อยถึงบอกว่า คุณเนี่ยนะคะเราถึงได้มาดูคลิปนี้กันไงว่าพลังงานใครที่จะเข้ามาทลายกำแพงน้ำแข็ง นะคะทลายกำแพงหัวใจของคุณเนี่ยนะคะเพราะว่าอะไรเหมือนกับคุณกว่าจะมากลายเป็นคนที่นะคะเติมเต็มความรู้สึกตัวเองได้หรือหาสิ่งต่างๆเนี่ยมาเติมเต็มความรู้สึกที่เป็นคนที่ขาด หรือว่าไม่ได้ไม่ได้สมหวังในเรื่องของความรักเนี่ยกว่าจะมาเป็นคนที่เติมเต็มตัวเองได้อะโห น่าจะขั้นสุดมาแล้วเหมือนกันนะคะจนมีความรู้สึกว่าไม่เชื่อละว่าชีวิตนี้จะได้เจอ ความรักที่ดีแต่หน่อยมีความรู้สึกว่าภายในใจลึกๆของคุณน่ะคุณก็ยังคาดหวังว่าสักวันจะได้พบได้เจอใครที่จะมาเปลี่ยนแปลง ความคิด หรือมาเป็นแสงสว่างหรือเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเข้ามาแล้วทำให้คุณไม่ขาด เพราะมันจะมีนะคะเพื่อนๆมันจะมีในลักษณะที่แบบมีคู่เหมือนไม่มีมีคนรักเหมือนไม่มีมีคนรักก็เหมือนกับไม่มีใคร ที่อยู่เคียงข้างนะคะไม่มีเวลาให้กันไม่ support ความรู้สึกกันนะคะทำอะไรก็ต้องทำคนเดียวกินคนเดียว นอนคนเดียวจนกลายเป็นรู้สึกว่ามีก็เหมือนไม่มีที่ผ่านมามันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ความรู้สึกมันเคว้งคว้างอ่ะมันไม่สามารถที่จะเติมเต็มได้จนบางทีอ่ะพอคุณผ่านไปจนกลายเป็นคนที่คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่มี ไม่มีคู่แล้วนะเวลานี้กลายเป็นคนคนโสดแล้วอ่ะไม่มีใครในใจแล้วอ่ะคุณกลับรู้สึกแตกต่างคุณกลับรู้สึกว่าเออตอนที่เราไม่มีคู่ไม่มีใครเนี่ยมันก็เหงาบางเวลาแต่มันเป็นความเหงาที่เราสามารถที่จะหาอะไรมาทดแทนได้ไงเติมเต็มตัวเองได้แต่พอตอนมีคู่อ่ะที่ผ่านมาน่ะมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับยิ่งมียิ่งขาด นะคะ ยิ่งมียิ่งรู้สึกขาดแคลนยิ่งรู้สึกเหงายิ่งรู้สึกไร้ค่ายิ่งรู้สึกไม่มีกำลังใจอ่ะ นะคะเอ่อปัจจุบันสถานการณ์อันนี้มันเป็นตัวขยายว่าทำไมคุณถึงกลายเป็นคนที่ตอนเนี้ย เติมเต็มตัวเองความรู้สึกตัวเองได้เพราะคุณรู้สึกว่าการที่ถ้าจะมีใครเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึก อ่า แย่รู้สึกหมดหวังหมดกำลังใจรู้สึกท้อแท้รู้สึกแบบไม่มี passion ในการที่จะเดินหน้าต่อไม่เอาอีกแล้วมันก็เลยทำให้คุณกลายเป็นคนที่แบบตอนเนี้ยค่ะ หาคนที่ ที่จะมาทลายกำแพงคุณน่ะยาก บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะด้วยนะ เพราะว่าราชินีถือถ้วยเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ลึกลับเป็นคนที่ดูมี อ่า มีเสน่ห์ดึงดูด นะคะ ทั้งกับเพศเดียวกันแล้วก็เพศตรงข้ามนะคะ เป็นคนที่ดูมีความ บางทีอะเซ็กซี่ยั่วยวน ถ้าเป็นผู้ชายก็ดูเป็นผู้ชายที่ดูลึกลับ ดูน่าค้นหา ดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ณปัจจุบันเนี้ยค่ะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ดูเพียบพร้อมอะ มันก็มีคนเข้าหาคุณเยอะนะหน่อยว่า แต่ว่าอาจจะยังไม่ถูกจริต อาจจะยังรู้สึกว่า ยังไม่สามารถที่จะมาตอบโจทย์ หรือทำให้คุณรู้สึก อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำให้คุณ ลบล้างความรู้สึก ที่ไม่ดีในอดีตได้อะ มันยังไม่มีใครที่จะเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้แหละ ที่มาทำให้คุณที่เคยมีความ มีความคิดในด้านลบ หรือว่ามีความรู้สึกแย่ มีพลังงานลบกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันยัง คุณยังหาใครที่จะเข้ามาแล้วเหมือนเป็นแสงสว่าง เป็นคนที่คอยให้ความอบอุ่น ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็ม หรือทำให้คุณรู้สึกว่า เออ มี passion ในการที่จะเป็น เป็นคุณน่ะ เป็น เป็นคุณคนใหม่ที่พร้อมที่จะมีใครเข้ามาได้อะนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานตัวตนของคุณ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ พลังงาน ของคนที่จะเข้ามานะคะ เติมเต็ม พลังงานของคนที่จะเข้ามาทลายกำแพงนะคะ หัวใจน้ำแข็งของคุณเนี่ยแหละนะคะ พลังงานของคนที่จะมาทลายกำแพง น้ำแข็งของคุณ ทลายกำแพงหัวใจ มาทลายกำแพง ในใจของคุณเนี่ยนะคะ ใครที่จะมาทลายกำแพงน้ำแข็งนะคะ ที่มันเกาะกินในใจของคุณ หน่อยว่าคุณมี คุณมีทัศนคติเกี่ยวกับการมีคู่ค่อนข้างที่จะ ที่จะ ค่อนข้างที่จะ dark มากเลยอะ เพราะว่าอาจจะด้วยที่ผ่านมาเป็นคนที่ทุ่มเทมากแล้วสุดท้ายผิดหวังเสียใจนะคะ ห้าเหรียญมันเป็นในลักษณะของความขาดแคลน ไม่เคยพอ อะไรพวกนี้คุณรู้สึกมีคุณน่ะ เป็นคนที่ ถ้ารักใครอ่ะ คุณทุ่มเท คุณให้เขาเต็มที่ แต่สิ่งที่ได้กลับมา คุณรู้สึกว่า บางคนก็บอกว่าก็อย่าคิดสิว่าการต้องเป็นผู้ให้แล้วต้องได้เท่าเทียมกัน แต่จริงๆมันมีนะคะทุกคน มันมีนะการที่เราแบบพยายามทุ่มเททั้งกายทั้งใจ ทำทุกๆอย่างให้คนคนหนึ่ง ให้เขาได้รู้สึกว่าเราอะทุ่มเท ให้เขาเห็นถึงความทุ่มเทของเรา แต่สิ่งที่เราได้กลับมามันกลับกลายเป็นแบบตรงกันข้ามอะไม่เคยได้รับสิ่งดีๆอะไรมา มันก็เป็นการบั่นทอน พอบั่นทอนแล้วมันก็เลยยิ่งทำให้การมองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันดิ่งดาว มันติดลบ มัน dark มากๆ พอมันถึงจุดต่ำสุดปุ๊บ มันก็เลยกลายเป็นทำให้คุณน่ะมีความด้านชา ชินชาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ยากมากๆที่จะเปิดกำแพงหัวใจของคุณน่ะ เพราะบอกเลยว่าถ้าคุณได้รักใครคุณรักเต็มร้อย คุณให้ใจเต็มร้อยค่ะ ราชินีถือถ้วย พร้อมที่จะให้ พร้อมที่จะเปย์นะคะ อืม แต่ณเวลานี้คือแบบ หายากจังเลย คนที่จะเข้ามาทลายกำแพงหัวใจของคุณนะคะ อืม มาดูกันดีกว่าว่าพลังงานของคนที่จะเข้ามาทลายกำแพงของคุณมีลักษณะแบบไหนนะคะ คนที่จะเข้ามาทลายกำแพงของคุณ โอ้โห บอกเลยว่าคนคนนี้ต้องเป็นคนที่เก่งจ้ะ โอ้โห มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมาจากทางไกลด้วยนะคะ โอ้โห พลังงานดีมากๆเลย โอ้ พลังงานดีจังเลยอ่ะ เด็กถือถ้วย คนที่มีความรักที่บริสุทธิ์ค่ะ โอ้โห The Hierophant เหมือนคนคนนี้ โอ้โห พลังงาน พลังงานของคนที่จะเข้ามามีความเป็นไปได้ว่าเป็นคู่ที่จักรวาลจัดสรรค่ะ ต้องบอกเอาไว้เลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีพลังภายใน ที่เข้มแข็งมาก แต่สิ่งที่เขาแสดงออกมาน่ะ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เขาจะเป็นคนที่มี มีภาวะความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีความนิ่ง มีพลังอำนาจ มีบารมีนะคะ Hierophant Chariot มีพลังขับเคลื่อน บางคนอาจจะเป็นคนอยู่ทางไกลก็ได้นะคะ เป็นคนทางไกล พบเจอกันทางโลกออนไลน์นะคะ มีความเป็นไปได้เลย คนคนนี้เหมือนกับจักรวาลจัดสรรมาให้สำหรับคุณ คนคนนี้ต้องใช้ ความเทคนิค คนคนนี้จะต้องเป็นคนที่มีเทคนิคในการเข้าหาคน เด็กถือถ้วยคือคนที่ใช้ความใช้ใจใช้ความบริสุทธิ์ เพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานคนคนนี้หน่อยหน่อยเห็นเป็นในลักษณะของคนที่ค่อนข้างที่จะ มี passion มีไฟ มีอำนาจ นะคะ ในการทำในการขับเคลื่อนในชีวิตของเขาอ่ะ เป็นทั้ง Chariot เป็นทั้ง The Hierophant น่ะ Hierophant นี่คือเป็นผู้นำ เป็นผู้นำสายจิตวิญญาณก็ได้ หรือเป็นคนที่ทรงแก่เรียน มีความเชี่ยวชาญนะคะ ในสิ่งที่ทำขับเคลื่อน เป็นผู้นำในสิ่งที่เขาทำ หน่อยว่าไม่ธรรมดานะ แต่คนคนนี้หน่อยว่าเขาจะเข้ามาในลักษณะที่ เขาจะไม่ใช้ความเป็นผู้นำของเขาในการเข้าหาคุณ เพราะเขารู้ นะคะ คนคนนี้ ถ้าเขาได้พบกับคุณนะ ถ้าได้พบเจอกันนะ มันจะเป็นในลักษณะเหมือนกับมีความคุ้นเคยคุ้นชินกัน นะคะ เพราะว่าคุณต้องการคนที่เข้ามาเนี่ย มาทลายกำแพงเนี่ย คนที่จะเข้ามาต้องเป็นคนที่เหมือนแสงสว่าง ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น สบายใจ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ถึงแม้ภายนอกเขาจะเป็นคนที่เป็นผู้นำ เป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นคนที่มีองค์ความรู้ ในสิ่งที่เขาศึกษาเรียนรู้นะคะ แต่เขาจะเข้าหาคุณในลักษณะที่เขาจะมีวิธีการเข้าหา อาจจะเป็นใช้เสน่ห์ในเรื่องของการพูด การเจรจา รู้ทริค รู้วิธีการ แล้วคนคนนี้ทำอะไร มากกว่าสองอย่างค่ะ เขาเป็นคนที่มีความสามารถ บางคนอาจจะเป็นคนที่ดูดวงเป็นด้วยนะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่ ไปปรึกษา หรือมีครูครูบาอาจารย์ที่คอยให้คำปรึกษาเขาอยู่ในเรื่องของคู่ครอง คนรัก แล้วหน่อยมีความรู้สึกว่าจักรวาลครูครูบาอาจารย์น่ะส่งคนนี้มาให้ แล้วเขาคนนี้จะเข้าหาคุณในลักษณะที่จะอ่อนโยน อ่อนหวาน นะคะ จะไม่ใช้ความแข็งกระด้างเข้าหาคุณนะ เพราะว่าคุณจริงๆแล้วคุณก็เป็นคนที่มีความอ่อนโยน มีความอ่อนไหว นะคะ แต่เป็นคนที่มีความเข้มแข็งในตัวเอง เพราะฉะนั้นใครที่จะเข้ามาในลักษณะแข็งแข็งกระด้างเนี่ย คุณไม่เอา นะคะ คุณไม่เอา คุณชอบคนที่เข้ามาเติมเต็มในเรื่องของความรู้สึก ในสายตาของคุณคุณอาจจะคิดว่าใครก็ได้ เพราะทุกวันนี้คุณก็มีพร้อมทุกอย่างแล้ว ขอแค่คนที่เข้ามา แล้วสามารถทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจ สบายใจ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ที่จะเข้ามาน่ะ เขาก็เลยจะเข้ามาในลักษณะเหมือนเป็นน้ำอะนะคะ ที่สามารถที่จะไหลลื่น นะคะ The Magician คือนักเล่นแร่แปรธาตุ เป็นคนที่มีความเก่ง มีความสามารถ อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางด้วยนะ หรืออาจจะเจอกันในการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้ คุณอาจจะเดินทางไปต่างประเทศ หรือเขาอาจจะเดินทางมาติดต่อธุรกิจธุรกรรม นะคะ เนี่ยมันมี The Magician แล้วก็ The Chariot มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่ อ่า ติดต่อกัน ในเรื่องในลักษณะของการทำงานก็ได้ โลกออนไลน์ก็ได้ หรือเดินทางจากนะคะ เดินทางคือคอนแทคกันก่อน แล้วก็มีการเดินทางเข้ามาหา ภาพลักษณ์ภายนอกเขาอาจจะเป็นคนที่หุ่นดี มีซิกแพคนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่ดู เขาเรียกว่า อ่า หุ่นแบบ healthy อะค่ะ หุ่นแบบคนที่รักสุขภาพ นะคะ ดูแข็งแรง ดูทะมัดทะแมง อืม ภาพลักษณ์เขาอาจจะเป็นคนอย่างนั้น แต่ว่าสิ่งที่เขาจะแสดงออก take action กับคุณน่ะ เขาจะแสดงความอ่อนโยน เขาจะแสดงความจริงใจ เขาจะเข้าหาคุณด้วยความแบบ อันเนี้ยมันเป็นเด็กอะค่ะ ด้วยความ ไม่มีความข่มคุณ ไม่ข่มคุณแล้วไม่ไม่เอาตำแหน่งหน้าที่ เพราะบางคนน่ะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูง จะไม่เอาตำแหน่งหน้าที่อ่ะมาข่มคุณ เขาจะทำให้คุณรู้สึกดูเป็นคนที่มีคุณค่า เขาจะเข้ามาในลักษณะที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นแบบ เป็นเจ้าหญิงอะนะคะ ดูดี ดูดูเป็นเหมือนแบบให้คุณค่า ให้ความสำคัญกับตัวคุณน่ะ อืม มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็น อ่า The Chariot อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงนะคะ บางคนอาจจะเป็นข้าราชการตำแหน่งที่สูงนะคะ มียศถาบรรดาศักดิ์ อืม เป็นคนที่มีความเก่งในเรื่องของการพลิกแพลง นะคะ หรือบางคนก็อาจจะเป็นสายของพ่อหมอแม่หมอนะคะ คนที่มี คนที่มีลูกศิษย์ คนที่มีคนเคารพนับถืออะค่ะ อืม ก็ต้องเป็นคนที่มีตำแหน่งนะคะ หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ยนะคะ ที่จะเข้ามาใน ในลักษณะนี้ เออ แล้วหน่อยมีความรู้สึกว่าเขาจะเข้ามาโดยการที่เขาจะให้ ให้คน ที่เขา มีเหมือนกับ คนเชื่อมต่อน่ะ นะคะ หรืออาจจะใช้ในเรื่องของธุรกิจการงานเข้าหาคุณก็ได้ เพราะบางคนอาจจะ ทำงานเกี่ยวกับการให้บริการ การค้าขาย หรือคุณทำงานเกี่ยวกับอะไรณเวลานี้อะค่ะ สิ่งที่เขาจะเอาเข้ามาในการเป็นเหตุผลที่เข้าหาคุณเลยก็คือ เขาจะเอาในเรื่องของ สมมุติคุณเปิดร้าน เขาก็จะเข้ามาเป็นลูกค้า อืม สมมุติคุณทำงานเกี่ยวกับ อ่า สมมุตินะคะ การธนาคาร เขาก็จะมาปรึกษา มาฝากมาถอน มาสมัคร มาเป็นลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ เป็นในลักษณะของเขาจะมีข้อแม้ เขาจะมีเหตุผลในการที่จะเข้าหาคุณ อาจจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงาน การทำธุรกิจ การเป็นลูกค้า อะไรอย่างเงี้ย เข้าหาคุณประมาณนี้อะค่ะ เหมือนกับเข้ามาบางคนนะคะ คุณนะคะ บางคนอาจจะเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษา คุณอาจจะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญอะไรบางอย่าง เขาก็จะเข้ามาในลักษณะที่มาขอคำปรึกษา นะคะ ขอคำแนะนำ คือทำยังไงก็ได้ให้มีการคอนแทคกับคุณได้อะนะคะ เพราะว่าหน่อยเห็นเป็นในเรื่องของการที่จะได้มีการปฏิสัมพันธ์ แต่อันดับแรกเริ่มต้นน่ะ เขาจะเข้ามาในลักษณะนี้แหละ ใช้ข้ออ้าง การงาน การเงิน ธุรกิจ นะคะ การเป็นลูกค้า หรือการเป็นคนซื้อบริการ ซื้อสินค้าเนี่ย จะเข้ามาในลักษณะนี้ แล้วหลังจากนั้นจะมีการได้คอนแทคกัน ติดต่อพูดคุยกัน แล้วก็จะได้มีการมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นด้วยอ่ะ อืม คนคนนี้นะคะ ที่จะเข้ามา อ่ะ ทีนี้มาดูไพ่ นะคะ พระแม่ลักษมี คนคนนี้สังเกตง่ายๆค่ะ คุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีพลัง มีความกระตือรือร้น เป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง นะคะ เป็นคนที่มีคน เคารพนับถือ มีบารมี ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูง แต่เป็นคนที่รู้วิธีการเข้าหาคนนะ นะคะ รู้วิธีการเข้าหา มีเทคนิคในการพูดการจา บางคนน่ะ คารมเป็นต่อด้วยนะ บางคนน่ะ รู้วิธีการพูดจา บางคนเป็นคนที่พูดเก่ง เป็นนักบริหารที่มีวาทศิลป์ในการพูดอะ หรือบางคนก็อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับการต้องได้ใช้คำพูด การเป็นนักสอน บางคนอาจจะเป็นครู เป็นครุ เป็นผู้สอน เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรด้านไหนที่ที่เขาเชี่ยวชาญนั่นแหละ แล้วเขาก็ใช้นะคะ การ อ่า วาทศิลป์เนี่ยในการสื่อสารออกไปให้กับลูกค้าให้กับกลุ่มก้อนนะคะ ลูกศิษย์ของเขาอ่ะ อืม เขาเป็นคนที่มองการไกลด้วยนะ เป็นคนที่วางแผนชีวิตไว้ค่อนข้างดี เพราะบางคนอย่างที่บอก เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงแล้ว เพราะฉะนั้นเขามีการวางแผนชีวิตของเขาไว้ค่อนข้างที่จะดี แต่รูปลักษณ์ภายนอกของเขาอาจจะเป็นคนที่รักความสงบนะคะ ชอบปลีกวิเวกนะคะ ในเวลาว่างๆของเขาอะนะคะ สมถะ นะคะ ใช้ชีวิตแบบสมถะ หรือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่มีบ้านที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัด นะคะ ที่แบบปลีกวิเวกออกไปอย่างเงี้ยค่ะ มีพื้นที่เป็นของตัวเองอย่างเงี้ย อ่ะ มาดูกันว่าเรื่องราวของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป พลังงานของคนคนนี้นะ พูดไปแล้วนะ อือหือ เขาจะเข้ามาทำให้คุณเนี่ย กลายเป็นคนที่แบบ คนอื่นๆเห็นแล้วต้องแบบอิจฉาตาร้อนนะคะ นะ คนคนนี้เป็นคนที่ มีพลังงานแบบ ดึงดูดกันมากเลยอะกับคุณหน่อยว่า เพราะอย่างที่หน่อยบอกว่าคนคนนี้จักรวาลคัดสรรมาให้ คุณเหมือนกับใช้กฎแรงดึงดูดอะ ยิ่งคุณ ยิ่ง ยิ่งคุณ คือบางคนเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่า ยิ่งคุณปฏิเสธ แต่เมื่อมันถึงเวลาที่คุณจะได้พบเจออะ คุณก็จะได้พบเจอ แล้วยิ่งคุณแสดงออกว่าคุณยังไม่อยากมีใครอ่ะ มันยิ่งดึงดูดให้ใครบางคนอยากที่จะมาเข้ามาท้าทายอ่ะ เพราะพลังงานของเขาคือคนที่อยากท้าทาย ท้าทายอำนาจ ใครยิ่งจีบยาก ใครที่เข้าหายาก ใครที่ยิ่งดูลึกลับ ใครที่แบบมีพลังงาน energy ของการแบบไม่อยากที่จะมีใคร ยิ่งเป็นที่ อ่า อยากจะทำให้บางคนเขาอยากที่จะเข้ามาเพื่อที่จะมาทลายกำแพง อยากเป็นคนคนนั้นน่ะ อยากเป็นคนสำคัญคนคนนั้นในใจของคุณน่ะนะคะ แล้วเขาก็จะเข้ามาหน่อยมีความรู้สึกว่า พ่อหน่อยบอกเอาไว้แล้วเนาะว่าคุณเป็นคนถ้าถ้าคุณรักใครคุณรักเต็มร้อย คุณให้ใจเต็มร้อยนะคะ ทุ่มเทเต็มที่หวานนะคะ อ่อนโยน คนคนนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าถ้าเขาได้รักใครหรือว่าถ้าเขาได้คบใครนะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ skinship เหมือนกันนะ นะคะ ชอบอาจจะเป็นคนติดแฟน หรือชอบทำกิจกรรมอะไรกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย กับแฟนกับคนรักกับคู่ครองอ่ะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณแบบ ถ้าคนรอบข้างมองมาจะรู้สึกว่า โอ้โห ปิดใจมานาน พอเปิดตัวอีกทีนี่คือกลายเป็นคนที่ อ่า ทุกคนอิจฉาเลยอะ ได้พบได้เจอคนที่ใช่นะคะ โอ้โห ทางเลือก แล้วบอกตรงๆ บอกไว้เลยว่าคุณเนี่ยจะไม่ได้พบเจอแค่คนเดียวนะ มันจะมีคนที่เข้ามาให้คุณได้เป็นทางเลือกอะ มีทางเลือกให้กับคุณน่ะ หน่อยว่าเป็นพลังงาน เพราะว่าพลังงานมันก็มีหลายพลังงานเนาะ มีความเป็นไปได้ว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ย ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่ว่าจะมีสอง สาม สี่ ห้าเข้ามาน่ะ แต่ว่าก็ให้ดูดีๆ เพราะบางคนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะ บางคนก็เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ เพราะหน่อยบอกไว้แล้วว่าคุณเป็นคนที่มีพร้อมในทุกๆอย่างจนไม่คิดอยากที่จะมีใคร รู้สึกว่า อือหือ พลังงานขอกดกระดิ่งได้ไหมคะ คือให้คุณดูให้ดีๆ เพราะมันจะมีในลักษณะที่เข้ามาเพื่อหวังผล กับคนที่เข้ามาเพื่อที่อยากที่จะพิชิตใจของคุณอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นให้คุณเลือกให้ดีๆ เห็นไหมคะ มันมีทางเลือกออกมาเป็นทางสว่างแล้วก็ทางมืด ขอให้คุณจงดูดีๆ เพราะคนสมัยนี้เข้ามาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์ก็เยอะ หรือที่เขาเรียกว่ามิชชงมิชชี่อะเนาะ อย่างที่หน่อยบอกว่าพลังงานของบางคนน่ะ เกิดจากการที่เขาเข้ามาโดยที่เอาในเรื่องของธุรกิจธุรกรรม การงานการเงินหรือผลประโยชน์เข้ามาเป็นทางเป็นทางเชื่อมโยงให้ได้มาติดต่อกับคุณ อืม คุณต้องดูให้ดีๆ เลือกให้ดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเลือกดีเนี่ย คุณก็จะได้คนที่แบบนะคะ ที่จะได้เป็นรักแท้ของคุณเนี่ยแหละ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบสุดท้าย อื้อหือ เห็นไหมคะ นี่คือของขวัญจากจักรวาลค่ะ คนที่จะมาทลายกำแพงหัวใจของคุณ คนที่จะมาเป็นเหมือนรักแท้ คนที่จะเข้ามาทำให้คุณกลายเป็นคนที่น่าอิจฉา ใครเห็นก็ต้องอิจฉาในความ อ่า skinship ในความแบบนะคะ มันมีนะทุกคน ทุกคนต้องเชื่อนะคะ ว่าสักวันจะได้พบเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่อะค่ะ เพราะคุณยังเชื่ออยู่อะ บางทีอะ คุณจะได้พบเจอประจวบเหมาะนะคะ จักรวาลเห็นว่ามันเหมาะสม มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้พบเจอรักแท้ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ของขวัญจากจักรวาล และเป็นของขวัญที่คุณไม่คาดคิดนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาทลายกำแพง เขาจะเข้ามาในลักษณะที่เขาจะนำความอ่อนโยนมาให้อะ สังเกตง่ายๆเลยอะ มีคนถามแล้ว อ่ะ แล้วสังเกตยังไงเอาหน่อย พูดมาทั้งหมดเนี่ยเราจะสังเกตยังไง คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มี ถ้าไม่ใช่คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ก็เป็นคนที่มีบารมีค่ะ เป็นคนที่มีเขามีคนเคารพนับถือนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถ ภายนอกเขาเหมือนจะดูเป็นคนที่แข็งแกร่ง เป็นคนบ้าพลังบ้างาน เป็นคนที่ทำอะไรเยอะแยะมากมาย แต่พอเขาเข้าหาคุณน่ะ เขาจะเข้าหาด้วยความอ่อนโยน ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วเป็นคนที่พูดจาดี พูดจาไพเราะ มีวิธีการพูด มีวิธีการเข้าหาคุณ แล้วถ้าเขาเข้ามาในลักษณะที่เป็นลูกค้าน่ะ เขาจะไม่พูดหลอกล่อไปในเชิงให้คุณต้องได้มีการลงทุนใดๆ แต่เขาจะเข้ามาเป็นในลักษณะเข้ามา อ่า ลงทุนกับคุณนะคะ ลงทุนในที่นี้หมายถึงว่ามาอุดหนุน มาเปย์ มาซื้อของ หรือมาปรึกษาของคุณ มันต้องมีการแลกเปลี่ยนแบบเท่าเทียมนะคะ จะไม่ใช่คนที่แบบเข้ามาปุ๊บปุ๊บแล้วมาชวนทำธุรกิจธุรกรรมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ พวกรวบรัดตัดตอนนี่ตัดออกไปได้เลยค่ะ คนคนนี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป นิ่งๆเงียบๆ แต่ว่าหน่อยคิดว่าคุณจะสัมผัสได้ถึงความจริงใจของเขา เพราะว่าคนคนนี้จะเข้ามาในลักษณะที่มีความอ่อนโยน ซึ่งอาจจะผิดแผกแตกต่างไปจากรูปลักษณ์ของเขาก็ได้นะ บอกไว้เลย การงานของเขา หน้าที่ของเขา หัวโขนของเขาอาจจะเป็นคนที่คนอื่นๆยำเกรง ให้ความเกรงใจ ให้ความเคารพ แต่เขาจะถอดหัวโขนตอนที่เขามาหาคุณ เขาจะกลายเป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งที่พร้อมที่จะนำความรู้สึกดีๆเนี่ยมาให้กับคุณนะคะ อืม นะคะ สังเกตยังไงก็ประมาณนี้แหละพลังงานของคนที่จะเข้ามา ไม่ใช่คนที่ใจร้อนด่วนได้ ไม่ใช่คนที่จะเข้ามาเพื่อที่จะชักชวนไปในทำในสิ่งที่ไม่โอเคนะคะ คนคนนี้จะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ประมาณนี้เลย คนที่จะเข้ามาทลายกำแพง เพราะว่าคุณเนี่ยเจอคนมาเยอะค่ะ แล้วก็รับรู้เรื่องราวอะไรมาเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายเลย มันต้องใช้เวลา มันไม่ง่ายเลยที่คนคนหนึ่งจะสามารถที่จะทลายน้ำแข็งทลายกำแพงนะคะ ที่ปิดกั้นหัวใจคุณได้อะนะคะ คนคนนี้ต้องเป็นคนที่พิสูจน์ให้คุณรู้ว่าเขาคือคนที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างนะคะ คู่คุณ คู่กับคุณไปอ่ะ อืม คนที่เข้ามาคนนี้น่ะ คุณจะรู้สึกขอบคุณจักรวาล ขอบคุณตัวเองที่นะคะ ยืนหยัดมาได้จนได้มาพบมาเจอเขาอะนะคะ เขาเป็นเหมือนของขวัญ และคุณก็เป็นเหมือนของขวัญสำหรับเขาด้วยนะคะ ดูสิ รักกันจริง รักกันจัง นะคะ น่าอิจฉานะคะ ก็น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไป หากคุณเป็นคนที่เปิดใจยากนะคะ แล้ว แล้วมีความติดลบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ หน่อยอยากจะให้คุณลองเปิดใจดูนะคะ ไม่มีใครแก่เกินความรักค่ะ บางคนน่ะ สี่สิบห้าสิบอ่ะ ก็ยังได้พบได้เจอนะ เพราะหน่อยบอกเอาไว้ว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นชาวต่างชาติ หรือคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงาน บางคนเนี่ยมันติดกันบางทีอาจจะเป็นคนที่มี มีบุตร คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ย มันก็มีความเป็นไปได้นะคะ มาอายุมาไกลสักขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ประมาณว่ามีทุกอย่างสักขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองเปิดใจดูค่ะ คนคนนี้เข้ามาจะทำให้คุณรู้สึกขอบคุณตัวเองที่กล้าที่จะลองเปิดใจ กล้าที่จะนะคะ ลองศึกษาใครที่เข้ามาในชีวิตดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทุกๆอย่าง ทุกๆความสัมพันธ์นะคะ โอเคค่ะทุกคน หน่อยไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย